สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จากช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของผี วิญญาณ และสิ่งลี้ลับในแบบที่คุณอาจไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน และในวันนี้ ขอบอกเลยครับว่า เรื่องที่เราจะพูดถึงกัน มันไม่ใช่แค่น่ากลัว แต่มันยังวนเวียน หลอกหลอน และติดอยู่ในใจแบบถอนตัวไม่ขึ้น เรื่องนี้มีชื่อว่าคืนสู่สยอง เป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ตัดสินใจจะเข้าไปลักของเก่าในวัดร้าง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าวัตถุโบราณที่พวกเขาเอาออกมานั้น มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด คนหนึ่งตายแบบไม่รู้ตัว อีกคนถูกวิญญาณเข้าสิง ส่วนอีกคนยังดิ้นรนจะรอดชีวิตในสถานการณ์ที่ไม่ต่างอะไรกับนรกบนดิน มันคือการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ชัดเจนถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกลมหายใจ
โอ้ย แค่ฟังเรื่องย่อก็ขนลุกแล้วว่าภูผา แล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแนวไล่ผีแบบธรรมดานะ มันคือโครงสร้างแบบวนซ้ำวนลูปชีวิต พอคิดดีๆแล้วมันหลอนมาก เพราะว่าเหมือนว่า ไม่ว่าคนพวกนี้จะพยายามทำอะไร ก็หนีไม่พ้นชะตากรรมที่โดนผูกไว้กับสิ่งของชิ้นนั้นเลย
ใช่ แล้วจุดที่โหดสุดคือ มันไม่มีใครมาช่วย ไม่มีพระ ไม่มีหมอผี ไม่มีพิธีกรรมปลดปล่อยอะไรทั้งนั้น วิญญาณไม่ได้รอให้ใครมาไถ่บาป แต่มันพร้อมจะลงทัณฑ์ทันทีที่ใครไปแตะต้องของต้องห้าม เป็นแนวคิดที่โคตรดิบโคตรตรงและโคตรไทยอ่ะ
แล้วพออ่านไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเลยว่า ตัวละครทุกตัวมันมีจุดอ่อน มีความโลภ มีความกลัว มีความลังเล ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นเขาเราก็อาจทำแบบนั้นก็ได้ แล้วสุดท้ายก็จะติดอยู่ในลูปเหมือนกัน มันเลยรู้สึกหลอนแบบที่ไม่ต้องมีผีโผล่เลยนะ
ที่ชอบมาก ๆ คือการใช้สถานที่จริงในไทยทั้งหมด อย่างวัดร้าง ว่านไม้ยกพื้น หอผักเก่าๆ ฉากมันชัดเจนมาก แทบจะได้กลิ่นธูปคละคลุ้ง ได้ยินเสียงจิ้งหรีดตอนกลางคืน แล้วภาพมันก็เหมือนซ้อนทับกับของจริงที่เราเคยเจอในชีวิต มันเลยเข้าถึงได้ง่ายแล้วยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกครับ
จริง แล้วฉากที่เราชอบมากคือฉากใต้ต้นโพที่ตัวละครคนหนึ่งกำลังจะเข้าใจว่าเขาตายไปแล้วแต่ยังไม่รู้ตัว มันเงียบ มันเศร้า แต่มันก็หลอนจนแบบ รู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นด้วยเลยนะ เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยแบบสุดใจคือจังหวะการเล่าเรื่องอ่ะมันทำให้เราค่อยๆรู้ตัวพร้อมกับตัวละคร แล้วพอเฉลยว่าเฮ้ยเขาตายไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ช็อกแต่มันคือความปวดร้าว แล้วไอ้คำว่ายังไม่รู้ตัวว่าตายเนี่ยมันหลอนแบบที่ติดหัวไปเลย
แล้วคือพออ่านจบแต่ละตอนอะมันไม่ได้จบแบบปลอดภัยนะ มันจะทิ้งอะไรบางอย่างไว้เสมอ เหมือนกับว่าเราจะรู้สึกค้างคา รู้สึกไม่จบสักที แล้วสุดท้ายพอตอนต่อไปมา เราก็กลับเข้าสู่ความสยองแบบใหม่อีกครั้ง วนลูปอีกครั้ง เหมือนความตายมันไม่ได้ให้โอกาสใครได้หายใจเลยอะ
เรื่องนี้มันคือการลงทัณฑ์ที่ไม่มีทางออก และผมว่าจุดพีคจริง ๆ ของมันคือการที่คนดูหรือคนอ่านเริ่มรู้ตัวว่าพวกเขากำลังวนอยู่ในลูปเดียวกับตัวละคร มันเหมือนเป็นกับดักทางจิตที่พาเราไปติดอยู่กับความรู้สึกหลอนแบบไม่มีวันหยุด
แล้วพอมันใช้โครงสร้างวนซ้ำเนอะ มันยิ่งทำให้การอ่านหรือการดูรู้สึกกดดันเข้าไปเองนะ เพราะเราจะคอยลุ้นว่า เฮ้ย จะมีใครหลุดออกไปได้ไหม หรือจะซ้ำรอยอีก คนนี้จะรอดหรือจะเป็นเหยื่อรายต่อไป มันเลยดึงเราอยู่ในเรื่องตลอดเวลา
อีกสิ่งที่ต้องชมเลยคือการออกแบบตัวละครหลักโดยเฉพาะป๊อตเติ้ลและบอย ทุกคนมี character ชัดเจน ป๊อตดูเหมือนจะเป็นหัวโจก เติ้ลคือคนไม่กล้า แต่ไปกับเพื่อนเพราะความผูกพัน ส่วนบอยเหมือนคนกลางๆ ที่โดนลากเข้าไป แต่ก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างเร็วกว่าเพื่อน มันเลยมีความรู้สึกเห็นใจทุกคนเพราะไม่มีใครคือคนเลวแบบเต็มๆอะฮะ
ใช่เลย บอยคือคนที่เราแอบลุ้นให้รอด แต่ยิ่งลุ้นมากเท่าไหร่ก็เหมือนเขาโดนทดสอบหนักขึ้นตลอดเวลา แล้วตอนที่เขาเริ่มเห็นความจริง มันกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อเขาเลย กลายเป็นความโดดเดี่ยวที่น่าสงสารมากๆ
แล้วนอกจากความกลัวนะ เรื่องนี้ยังมีแง่คิดแฝงหลายอย่างเลยนะ อย่างเช่นความโลภ การไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่เรื่องของเวรกรรม ที่เราทำอะไรไว้มันจะย้อนกลับมาอย่างคาดไม่ถึง
อันนี้จริงมาก แล้วชอบที่เรื่องไม่ได้พยายามสอนตรงๆแบบเทศนา แต่มันให้เราคิดเองจากผลลัพธ์ของการกระทำของตัวละคร มันเลยมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน แล้วคนอ่านก็ซึมซับไปโดยไม่รู้ตัว
เอาเป็นว่าใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบผีไทยแท้ๆหลอนแบบไม่พึ่ง jump scare มีความลึกทั้งอารมณ์และจิตใจ คืนสู่สยองนี่ตอบโจทย์แบบเต็มๆเลยครับ และถ้าใครอยากรู้ว่าพวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง หรือจะไม่มีใครรอดเลย ก็ต้องตามไปฟังกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครอยากอินแบบจัดๆ ก็แนะนำให้ฟังพร้อมเปิดไฟน้อยๆ หรือฟังตอนกลางคืนจะได้บรรยากาศมากเลยนะคะ แต่ถ้ากลัวอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะวนลูปอยู่ด้วยกัน
แล้วก่อนจะจากกันไปวันนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเราไว้ด้วย แล้วถ้าอยากฟังเรื่องเล่าฉบับเต็มของคืนสู่สยอง กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะเรื่องต่อๆไปที่เราจะพามาฟังนั้น อาจจะทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวไปอีกหลายคืนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน ถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู อย่าตกใจนะครับ อาจจะเป็นแค่เสียงกระซิบของวิญญาณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ